วัดเวทลุงสีกันนะครับเฮ้ยได้ใหญ่อยู่เนอะลุงสีเนอะ เอาละอยู่เนอะลุงสีเฮ้ย โอ้ลืมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เฮามาปะกัน
มาแล้วนะครับเด้อ ว่า
เป็นประจำกับ
ว่าจะย่างสักวันสองวัน
ทีมงานเมียนาย
ลงลาท้องห้องอะหมอ มาหูริวสายหวังแล้วครับนี่
แล้วใจเรา
ลงตีมันเหมาะล่ำเหมาะ อืมตายก็ความงามตลอดอ่ะ อันนี้มาปักเบ็ดกับปหลวงนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เออ เออ เอาใจใจเหยื่อเขียดแล้วเนาะ
ลองใหม่เนาะ
อ่า
พอมันล็อกเอาจุดก้านหมดละ
ก้านกันไม่เพิง แต่นี่ใส่เบ็ดมันกันนักอ่ะหมูอย่าไปทางใดเนาะใส่เบ็ดมันม่วนดี ครับอืม ฝนก็มาแล้วฮั่น
มาเหมาะมากับฝนเนี่ยเหมาะเอ้ย
มาก็ฝนตลอด อันนี้หมายเขาคือร่องพระเจ้านะครับ หลวงว่าคว้าโมงไว้แล้ว
ใหม่ครับ
อืม
น่าจะใส่กินทุกคนเลยโง่
แต่หมูเนาะ
ใช่นะครับ
หนทางเข้าก็ยากยากทางมา
ก่อนเลย
ทำใจฟูวิวเนี่ยหมดสิละเส้นนี้ รถไถนี่นะครับมันจะมากัน เออได้ใส่บนเลย ใส่ไปเลยเป็นยังนะครับ พี่เกียวนะครับเนาะก็ง่าย งานว่างเขียวในสุดยอดแต่ โอ้เฮยามออกก็เถอะ
โอเคถ้ามันพอเคี้ยวผมก็น่ะ
หูว่ะ
ร่างยำไปหายแซ่บปากกา
โอ้ยมาวังเขียวได้เอาฝนมาด้วยตลอด ตายแต่
มาก็ต้องเอาผลมาด้วยเนาะ
อืมแยกกันเนี่ย ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง
ตัวมันเปี้ยวอะ
ไหนครับปากกาไหนก็ อ๋อ
ปากกาย
เข้าใส่
ใสๆครับ
อืม มิดอยู่
ใสๆน้ำแห้ง
<laughs> ถุงเนี่ยถุงอยู่ในถังนะ อยู่ไปไหนเนี่ย
ไปยื้อพอเวทมาทางสี่หลังนี่มันเอาเวทเอาเกียร์ตะกร้อไปทางก้า
เออ อืม
เดินก็ปากกายไปก่อน แปดขีด
ตอกกอกพอละอีก
กิโลเสียบถึง
น้อยนะ ยังมันตันมือเอาละกะ
จะดีอ๋อ
อืม กะพี่คือพงกะ โอ้จะงามเหรอ โอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาลื่นเนี่ยมันนี่
ลื่นตัวครับ
โอ้มันลื่นไง
ลื่นเนาะที่ผมพอว่ามันลื่นว่ะ
มันไม่สะบัดน่ะ ฮะ
ที่ผมพอว่ามันลื่นว่ะ
มันสะบัดเนาะ
ลื่นเฮ้ย
ไอ้อีนี่มันลำต่ำต่ำแป้แต่ป่ารุดอะ เออเน็ตละบอ
บอกมาแล้วเนาะ
มาแล้วเฮ้ยมัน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 ตัวแรก ริมก็รู้นี่
เอาหลังละตัวเอาหน่อยเนาะ
พอแล้วเพชรสาวไป <laughs> โด งามเฮ้ย
งามครับ
เออ คนมาคนมาป่าลองพระเจ้าหันตัวแล้ว <laughs> ถ้าฝนบก
เติมสามหลังด้วยนะ
หื
เติมสามหลังด้วยนะครับ
ดู
ถ้าไปสิบสามหลังอ่ะ
เออ เนอะ <coughs> พี่มันลื่นเนาะ
ลื่นครับ
แต่ไอ้ใส่มันจังลื่นเนาะ
น่าขอหน่อยกัน
แปดนะเนาะ
แฟนเนาะ กินล้ำขนาดกะ
โอ้โหถงมัน
กินไม่กินนาน เกียดกับมีพ่อเถอะ
<laughs> ลูกบ้าน เขียนกับไม่เหมาะ ไม่ได้ขวบมันทำเนี่ยนี่ง่าย คนอ้อยอีได้อยู่ เนี่ยเนี่ย
พูดทางสามหลังนี้ครับ
หมื่นกาคนอ้อย โอ้เด็ดตีทำเลใส่จัดเหมาะเนอะ
โอ้หลังเขาโค้งหรือพอเห็นคิดนะ
เด็ดกะ เบ็ด
โอ้มันดูเขาโค้ง
เบ็ดมัดไม่ซ้ำ น้องพระเจ้านะครับนี่ นั่นเป็นน้ำกุก
มันจะซื้อหอพี่
เน็ตกับหัวค่ำซ้ำหายนี่
เนาะ
เดี๋ยวถ้ามืดสองเขียดเลย
นุ่มนี่นะ
อืมแม่น
ของพี่รอด สองหมดเนี่ย ของอยู่กับน้ำ
ไปขังแล้วฮัน เต็มแรก
หลานนั่นเลยครับเด้อ
อืม ห้องนี้มันตาย
ไม่ได้นั่งผมเป็นหลายกับตื่นห้องนี่ขวบงากับพอละ
<laughs> โอ้เนาะ เม็ดเท้าป่ายมันได้
พ่อไปพ่อขวบงามแล้วนะ
<laughs> โอ้ รถไม่เสียจิ๋วแสงสีนี่ขนาดเฮ้ย <laughs> อืมแต่ก็ค่ะ
เดี๋ยวมัน
ไป
นั่งไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเอาขึ้นไปบนกันหน่อยสิเนาะ
แม่น ได้เวลาหลอบแหลกละ <coughs> หลวงกาบบุรีแล้ว
เอาลบไปตั้งหมดเดี๋ยวเอานี่
<laughs> เออเออเออ ไป
โอ้สาได้สินแตก
เลย เออ ให้เวลาละ อืม ใจเวทรอบแรกก่อนเด้อนะครับ เจ้าก็ได้มานมัดตัวละตัวมัน
ไปละ
เลมันเหมาะ นี่
สองตัวแล้ว
ผมหน้าเอาผมหน้าก็จะเก็บนะครับจะอยู่เมิน เมินมาเตี่ย ได้ฝนก็ตกตลอด
โอ้ได้เป็นได้ย่ามก็ไม่ได้วะ
มันเป็นเก่า จิ๋วแต่กะ
เหมาะเหมาะเลยเนาะ
อีหมอแต่
เที่ยวเดียวเป็นชั่วโมงกว่านะทำได้แล้ว
ก็
โอ้โห ดูจ้ะ ดูจ้ะ มันลื่นน่ะ
ไอ้คำจังป่าลื่น
จะได้ลื่นเรียบร้อยมั้ย
แม่นตาย เดี๋ยวไอ้ไปซื้อตัวนั้นมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบเอาขอออกอ่ะ
นี่ก็ครับ
มันก็
สั่งเข้าในปากเขาเนาะ
แม่นตั้งลอกขอเบ็ดไปเลยอ่ะ
ครับ
ดึงรุดออก
ลื่นมันแบบ
ทิศกะ ไอ้มัดเบ็ดถูกก่อ
ที่พูดนะครับ
เอาสายอยู่ไหนนะ
ครับ ภาษาอยู่ตั้งหน้าเนี่ย
เออ
ที่นะครับ
ป่า น้องหัวเจ้าลวกกา น้องสับขายังติด
โอ้เป็นหนึ่งสิ่งเลยจ้ะ
อืม ดาวมันขยุบขยุบมันเนาะ
ครับ
มากินนี่ ไอ้ตุ้มใครได้นะตัวแรกนะ <laughs> ยำเด็กมาเป็นจะเอะ ว่าที่ไหน
นี่อ่านนะพี่
ว่า กินเลี้ยวเงี้ย
ของตัวมันที่ป้อม
มันไหลลง เออโอเคเลย
โอ้
แดง
หางหกครับ
แดงห่ำ
ปึงอ่ะใส่เกียร์มันนักจ้ะ
ฮะ
หางมันนักจ้ะ
งอแลมันไปลงน้ำมันเกี้ยน
เจ้าได้เจ็ดเนี่ยครับ
โอ้นี่ไงอยู่ในป่าอัน
ใช่ครับ
อ๋อปากกายเนี่ยขึ้นอยู่กะ
มันขึ้นมาโลกกินปลาน้อยนี่ครับ
อืม
ตามร่องมาถึงหนัวเมาไหลตีปลากะ
โอ
ทุกใส่วะนะครับ
้ นี่ปากกายนะกะ <laughs> โจดไปหมดอ่ะ รอบหน้าเก็บแล้วเด้อ ผมได้ละ โอ้หน้าเนี่ยมันฉลองเบ็ดใหม่ครับ สั่งไอ้จิ๋วให้ละห้าสิบหลัง
แล้วเว้นขี่มานจ้ะ โสดลูกสีเหรอ
<laughs> เออได้กินอยู่นะ <laughs> เป็นลุงสี
เขาเขาโสดเวทเห็นละ
<laughs> จังหวะแล้ว
ห้องตัวไป
ฮะ
ห้องตัวไป
ไปไปบัดเดียวนะนี่
ไปเลย ถึงไปใจของตัวสักตัวเคสละ
ตัวซองมาละเตียวไปมันได้บายเนี่ยเตียวไปเนี่ยนี่
เออแล้วเอา ใส่เลยผมต้องซองละ ช่วยแกงหอยสองแกนน้ำหูบะ
แน่ตัวเลยแล้ว
ว้าจิ๋วที่สั้นเหลืองสีกันบ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หืม
เนี่ย
สั้นเหนือ
สั้น จิ๋วสั้น
อันนี้มันจะไม่ห้าสิบอันของผมจะไม่ห้าสิบอ่ะ
นี่เมทาซิฟนี่
อืม
นี่จอของสีนะนี่ของ นี่เหรอ
เสร็จ
ของเสิร์ชครับ
เออไม่ห้าสิบ
ของเสิร์ช
นี่กะเอา
สั้นอยู่เนาะ
สั้นอยู่หอห้องหรือว่ามันจะยาวหรือมันหอวะ
มายาวมายาวกะเอา
ยาวประมาณสิบเซน
ครับ
อืม
โอ้มอยู่ก็หา
สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เนาะ
อืม
ไป
หม้อมันกับหม้อยานี่ยาวยาหม้อนี่ใส่น้ำก๊กนะ
อืมโอ้โหสั้นเหลือแต่
เออ
มาสั้นมาสั้น
เขาบอกกี้ว่าหอสั้นแต่งยาวเลย
เบ็ดใหม่สั่งไอ้จิ๋วไว้ละ
เออ
เออพวกเออ
ห้าสิบหลัง
พวกจะมาส่งเฮ้อ
ดอก
เออแต่แต่เนี่ยครับปากอะคือครับปากอะ
โอ้ ย มีเครื่องเหล่าให้ก็อันลำเดียว
นี่เสียงแล้วเรามือนี่กัน
เอามันมาได้เจอเด้อ
ครับผม
มาโซ่ปะเหรอ อืม
ว่ามันเปีย
หมอนั่นเล็กงามอยู่
อืม
แต่ผมมาถึงก้านลุ่มพุ่นอยู่
การหนุ่มบนเนี่ยละ
กับลูกพี่ลุงแล้วก็บ่า
ผมถึงว่าก้านลุ่มพุ่นละ
สักตัวเลยกะ
ฮะ
สักตัวเลย
สักตัวครับตีมได้ตีหลังเดียวแล้วบัดติด
เครียดเชี่ยงตัวเดียวเนาะ
เออ
เหลือไอ้ใส่ใส่ตรงกับขาคนนี้
ใช่กะ เสียงตัวเดียวนั่นน่ะ ช่วยหวานที่โค้งเนี่ย
บอกว่าเปลี่ยนสถานที่กินเบียร์อย่างที่ว่าแต่แล้วนี่
ว้า เออหลวงเขาให้สั่งเวทเดี๋ยวได้ทีทีนี่
นึกว่าก้านก้านลุ่มพุ่นละก้านลุ่มพุ่นละ
ฮะ เจ้าคนเหล่าย่ำหมาน
เนาะ
ก้านลุ่มพุ่นละ
ต้องเปลี่ยนโมงเฮ้ยโมงนี่มันตึ้มมีคือดำเฮ้ย
พุ่นนะ
อืมของเจ้านี่นักเก๋
ไอ้ในเป็นหลากมัน
อะไร
มีอ่ะ ไอ้ลาบเนี่ยไปห้อง
มาใส่เบ็ดหมายนี่มันได้ก็จะได้สักเตือก
นั่นละเจ้าตีให้แก
ดูที่ทอดใจ
อาใส่ ใส่ใจฮักใจหุ่มไหนก็อยู่เนาะเป็นยังไงมันต้องมีแก้ตัวอยู่
ครับผม โอ้
เอาใจลูกนอกไว้ได้อะ
ถ้าแก้นี่จะต้องไปแก้ปีไหมทีนี้ให้จะประมาละ
อืม ธรรมดาวะนี่
ต้องตอนแหอย่างเดียว
สิพักผ่อนสักวันนี่นะก็หลวงสักวันเด็ดหมายนี่
เน็ตสมัย
เออเน็ตกับหมายเนาะ มันมัน จะหลับจะหลับก็มันตึ้มพอหลับเนาะ ใจมันฮักก็เป็นยังครับเดี๋ยวสักกำห้อยไปเก็บเบ็ดกันละ ห้าทุ่มเนาะ
ครับ
อืมห้าทุ่มครึ่งละ รับดึกขึ้นละย้อนใส่เบ็ดใส่กลางเนี่ย
ถ้าเขาย่ามห้ามย่ามรับเด็กก็รับเด็กนะครับเนาะอยู่บ้านได้ก็นอนจะรับนะ
แม่น แม่นอย่างน้อยก็สี่ห้าทุ่ม นับ
ครับ เอาอีกคำเนาะ
อืม เดี๋ยวใจเย็นอืม
ซ้ำเข้ากล้องกับมาไข่จ้างไงอายเปิดหม้อ
อะไร
จะเอานิ่มได้เป็นทอดนิ่มได้บีบแท็บเนี่ย
อืม
เออนั่นก็หม้อเดียวบีบปั๊บมันเย็นน่ะเนาะ
คือว่ามันที่นี่มัน
แล้วตีแน่ๆเลยได้ขอนั่งนี่ก่อนเฮ้ยกินนั่งฮั่น หมดงามครบ
อืมตอนนี้เตียงไปแล้วจะไปเก็บเบ็ดละไป ตึ้มในยามกะ ไหนเอาถุงมาด้วยนะ
อยู่ใต้กระถุงมานะครับเตะนะ
เอ
ดอกป้าดอกป้าเดี๋ยวก็ได้ก็เอิ้นเด้อ
อ ฮะ ดู ลงอย่างผมตื่นแล้วเข้าพรรษา
ถูสปายไปไหนอ่ะเดี๋ยว
เพ่เพ่เพ่ บาย
เอาไอ้บาวมาใกล้หันไปเนี่ย ยังแอ ที่สองคนนี่สบายมากอ่ะ
อืม
ทำงานกันจ้ะเดือนหลังที่ไทยใช่ไหม
นี่ไงหลังนี่จะได้ปริมเจ้า
ทางบนนี่ครับ สองเนาะ ทำงานก็เออให้แบบเซ็ต
ถ้าเป็นตีลง ส่องไปกลางขาวเพี้ย เม็ด กลางกลางเขียด สามหลังทัดนี่ มีการ
ปล่อยนะครับ
มีการเคลื่อนไหวเลย ปล่อยเลยเขียดฮะ
ปล่อยนะครับเนาะ ปล่อยนะครับ
ปล่อยเลยเขียดอะ ให้ใส่ซองกำเดียวนะ แต่เอาสุดๆ
เนาะเขียนบนนี่มันแค่ดินเนาะ
อืมแม่น มันไข่ขาว เก็บเบ็ดกันแล้วนะครับเด้อ ออเดอร์ใหม่มาละเดี๋ยวหกสิบหลังกับหลวง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไป อันนี้ก่อนพี่เส้นกัน ไป เอฟ ซี ช่วงนี้สนใจสั่งได้นะครับ
ซึ่งมีลาบนะครับวันนี้นะครับ
ผมเจนลาบ บอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศที่กินเหล้าไหน
เดือดหม้อหม้อนี่เนาะ
เออ นี่มาโซ
ประมาณซองหาลูกพี่
เออ โตดประมาณเนอะไอเดียว ไอเดียวน้องบีประมาณนม กองหา
เขาเข้าโทษครับประมาณนู้น ไม่เหลือสักอย่าง
<laughs> มันบอกคลิปมันจะจมเนาะ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห นี่
เป็นเนาะ
โอ้โหนี่นี่ สิโอ้โห นี่ นี่ action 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 นี่ หลังสุดท้ายพุ่นละ งานนี้ปิดได้สวย กินกินหลังแรก
หลังแรกและหลังสุดท้ายครับ
หลังแรกกับหลังสุดท้าย
เจ้าได้หลังแรกเนาะ
แอน โอ้
มันจะคิดกันได้หลังสุดท้าย
อืม ฝั่งว่าเที่ยของอยู่ในน้ำอยู่
เสร็จแล้วสักวันแล้วเนาะ
อืม
วันใดหัว นี่ใหญ่อยู่จ้ะ
ว่า
คงทุ่งน่งนี่ วัดเบลุงสีครับนะครับนี่ได้ใหญ่อยู่ในลุงสีเนอะโอ้ อะไรอยู่ในลุงสีเฮ้ย
ใจเย็นด้วย
โอ้ลื่นๆนะครับ
ฮะ
ลื่นนะครับตัวนี้
เนี่ยรู้ผมอ่ะ
อ้วนน่ะ
เอออ้วน นี่ป่ะ
จะห้างเหรอเนี่ย อ้วนแต่หอครับป่านนี้อ้วนเนาะ
น่ากึกกึกเนาะ
เนาะเนาะ
อุ้ย
โอ้ยสมลื่นเห็น
นั่นเนาะไอ้นั่นหวานนะ
เบ็ดอ่อนนะครับ
เดี๋ยวขอเบิ่มยัง
เบ็ดอ่อนครับ
ฮะเม็ดอ่อนลงไปแหละ
ครับ การมันอ่อนครับการอ่อนนี่ดึงลื่นครับ
อืม อืมแต่งามเลยตัว
ตัวมันจะเอาหนักกันเนาะสักเอ็ดหลังจะเอาสักเช้าอย่างเงี้ย
เห็นตัวเหมาะด้วยเหรอ ลักษณะป่าเนี่ยหนองป่าน้ำข้างน้ำก๊กอย่างนี้นะครับมันเนี่ย มันจะมาเหมือนกันนะครับบางทีก็ตัวยาวยาว นี่นี่มันห้องไอ้ไอ้ช่อน ช่อนงูเห่าไหล ลื่นเนี่ยนี่จังมันลื่นเนี่ยลื่นเนี่ยปุ๊บก็ตาย นี่ อืม
แล้วพ่อบอกอ้วนครับนี่นะ
แม่น
เหรอ
โอ้ถ้าเป็นสาวออดออด
ถึงไปขวางสักหน่อยวะเนี่ย
โอ้ถึงป่าเออมันจะมีขวาง ออดตัด
รอบแรกเป็นเกสเลยนี่
ป่าตัวงาม เป็นสาวก็ออดตัดไม่
สรุปแล้วเสาสี่หลังครับ
ก็สี่หลังเนาะ
ครับอีกสองตัวเนาะ
เออสองตัว ถือว่าประสบผลสำเร็จครับมาหมายนี่ค่ะ
ในเช้า
เฮ้ย นั่นก็จิ้วเนี่ย
แต่แค่เขาปากนี้จ้า
ฮะ
เดี๋ยวขวบงาเลยเนาะ
ว่ามันเศร้าหลังเอา เศร้าตัวเอา
เต็มข้องผมว่าเดี๋ยวขวบงาก็อย่าง สิบเอ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหแม่ผมสิเข้าพรรษาแต่
สิบสองสิบเอ็ด เก้าทั้งสามก็นะครับ
เข้าสามฮะ
ครับ
อืม โอ้ เอาคาราโอเกะมาติดนี่เหมาะขนาดนั้นเหรอ โอ้ไห
เอ๊ะเนี่ยอยู่เนี่ย
ตัวยังไม่ได้สักตัวยังไม่เอ๊ะเปิดไปได้
เออผมเป็นเจ้าปะเนาะ
เออเจ้า เดี๋ยวขอมิดเอาก่อน แต่เดี๋ยวสิเก็บตัว ที่ขอมาแต่
เขาก็ดูสายนี่โต้ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ทางเขานี้
มันมีแง้ม
โอ้ลืนเพ่ก่อน ใช่จริงต่างเขานี่ก็ได้นี่
ก็ได้กะตั้งกันไปกะ
ก็บีบให้น่ะออกอ่ะเอาออกอ่ะเนี่ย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 
อ่ะลองเปิดมา สู้เลยอ่ะป่าลงมาเจ้าอ่ะ
ให้มันดิ้มหันดารุนี่นะ
โอ้ใส่เดียวกันเลย นี่ใครจะโคกเดียวกันก้า
นอตัวน่าจะใจแต่น้อยครับ
เออ โอ้ตัวตัวนี้รู้นี่ใหญ่เนี่ยน้อยเฮ้ย
ตัวกี้นี่ใจเนาะ ครับ
สองตัวนี้โล นะ
น่าจะพลาดครับ
โอ้ น่าจะพลาด ตกก๊อกก็แล้วอะไรมันพลาดไปเนี่ย
ผมเป็นเจ้าแล้วผมเจ้าแล้วกระจาย
กระต่ายยังหู้เลยสามโลสองโลยังหู้เลยตกก๊อกมาแล้ว
ถ้ารุ่นนี้สักซิปที่ผมเดือดร้อนมาเลยเนาะ
อืมงอนเนาะ
เนาะ
แม่นกินเฮ้ย
โอ้ย ก้าวไปซองเกียร์บัดตันเลย
แน่นอนลูกเอ้ย มาวันไหน ก็จะเป็นเอี้ย มาโซครับไม่ได้มาซิง
กล้า จะได้กับเสียแผล
ตัวหลุมคนเดียวได้ น่ะ
เห็นนัก
เจ้าจีเป็นแห้งแต่มันนี่ ใช่จริงน่าจะช่วยกันนะเนาะ
มาท่าอย่างกับเขา
แม่นแล้วโอ้สิท่าใครเมาเว้ย
ไปเคลียร์พื้นที่ <laughs> อีกหนึ่งแล้วครับตอนนี้
โอเค
อ่าตัวนี่มาโซนะครับไม่ได้มาสิง
ไปมาถึงพอดีนะ ลายได้ขึ้นได้แหละ
<laughs> เออ เออ เจียวสุดยอดเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ เออครับผมขอบคุณผู้หลวงเลยนะครับ
ครับผมครับ
ว้าสุดยอด ตั้งว่าแล้วนะวันนี้ว่าจะรับเจ้า <laughs> เจ้าแต่ตีหนึ่งป่ายแล้ว
เจ้าวันหนึ่ง
<laughs> เจ้าแบบวัน นะครับโอเควันนี้กับ
รับอ่ะ เจ้ารับ
หมดเลยแล้วลูกพี่
มาเอล เอาหมดนะครับจะได้ก็ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวจะมีหมายแฮมอยู่เนาะผู้หลวงเนาะ
ครับผมครับ
ตุ้มจะรับ <laughs> ตุ้มจะก้าน
ของอีประมาณที่ลามที่ย่างครับเนาะ
เออเออแม่น
มันก็มีจังหวะของเปิ้นอยู่นะครับ
แม่นอืม
จังว่าไผจังว่ามัน
จังหวะเอ
ผู้ดีขนาด ที่ลามอยู่เนอะ
โอเค
เจ้านะครับ
เออ
เต็มแล้ว
เอาจะได้ก็ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์กำลังใจนะครับ
นี่กันหมด
จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผม
เออครับผมคลิปหน้าเข้าไปกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับโอเคครับ
นี่เบาแล้ว